สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถที่จัดราคาแคมเปญปรับราคาลงมานะครับสำหรับเดือนนี้เป็น Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว E เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผม เป็นรถปี 2018 นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เป็นตัว Revo ตัว E ตัว E จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กจากโรงงานเลยนะ แบบนี้เลย ล้อแม็กแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ ขอบ 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้ขอบ 16 นิ้วนะ ราคาปรับลงมาแล้วนะครับ ราคาทั้งรถเลย ราคาเท่ากันหมดเลขไมล์ใครมาก่อนเลือกก่อนเลขไมล์ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 45,000นะครับผมจนถึงแสนกว่านะครับ เป็นแบบมีหลังคาแคลิบอยกับไม่มีหลังคาแคลิบอยนะครับผม เราขายราคาเท่ากันนะ อันนี้คันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแบบมีแคลิบอยนะครับผมแซมแจ้งราคาไปก่อนเลยครับ ราคา 379,000 บาทนะครับ นี่ อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 94,000นะครับ เลขไมล์ 94,000 จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งล็อตนะ พวงมาลัยก็กดปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ เป็นบลูทูธรับสายวางสาย เป็นเกียร์เดินหน้าแบบนี้ครับ 6 สปีดนะครับ วิทยุก็เป็นมาตรฐานครับ CD USB MP3 นะครับ ก็เป็นมาตรฐานเลยช่องแบบนี้นะครับผม แอร์เป็นอนาล็อกนะ อย่างถ้าเป็นรถที่มีแบบหลังคาเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้จดลงเล่มนะครับ แบบมีหลังคาแล้วปี 18 นะครับ 150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ คันนี้แบบมีหลังคา ถ้าติดเองก็ประมาณ 20,000 แถมยังต้องลงเล่มด้วยนะ แต่แซมลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วตัว E นะ คันนี้คันแรกนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 94,000 นะครับผมสติกเกอร์ก็นี่ลอกออกให้นะ ก็รถกำลังทยอยมาจากในส่วนของตัวแสมขาวนะกำลังเดินทางมาแล้ว นี่เพิ่งเข้ามาประมาณ 10 คัน เดี๋ยวแซมพาไปดูทั้งหมดก่อนนะครับผมจะบอกดูเลขไมล์ด้วย อย่างคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 นะ 100,000 ขึ้นนะ 610 607 คันนี้ไมล์น้อยครับ 607 คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 55,000 นะครับ คันนี้ 607 เป็นแบบมีแคลิบอยนะครับผม รถสวยๆทุกคันเลยคันนี้ไม่มีแคลิบอยไมล์100,000 571 นะครับนะต่อมา 560 ก็ไมล์ประมาณ 100,000 เหมือนกันนะครับผมที่แซมดูละเช่นกันอีกคันหนึ่งนะครับผมพวกกลุ่มที่ไม่มีแคลิบอยเนี่ยเลขไมล์จะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจะสูงกว่าแบบมีแคลิบอยนะครับผมจะมีคันนี้ไมล์น้อยนิดนึงรู้สึกจะไมล์อยู่ 5-6 หมื่นถ้าแซมจะไม่ผิดนะ 628 แต่ 510 คันนี้ไมล์เยอะนะครับผมกำลังทยอยเข้ามานะครับผมไมล์น้อยๆกำลังเข้ามาอยู่มีหลบคันนี้อีกคันหนึ่ง603 คันนี้ไมล์เยอะครับไมล์ 100,000 นะ 603 คันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวแซมพาไปดู จะมีอีกประมาณ 3-4 คันนะ กำลังทยอยเข้ามาจากแสมขาวแล้ว ราคาตั้งจริงๆเนี่ยราคาตั้งอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ ปรับราคาลงมาเหลือเพียง 379,000 บาทนะครับ มาลองดู นี่อีกหนึ่งคัน ลองดูซิคันนี้เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับผม 574 รถล็อกไหม ลองดูซิ รถล็อกแทบทุกคันเลยนะครับผม 574 อันนี้ 2050 นะครับ เลขไมล์อยู่ราวๆ 100,000 คันนี้ไมล์น้อยหน่อยอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับผม 581 นะ วันนี้ คันนี้เช่นกันครับ ถ้าแซมจำไม่ผิดคันนี้เลขไมล์อยู่ 45,000 นะครับ 623 คันนี้ 45,000 แล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ 54,000 608 นะ ลองดูซิ 08 ล็อกทุกคันเลย แต่ว่าแซมดูในสต็อกแล้ว จะอยู่ราวๆนี้นะ ราคา เลขไมล์นะครับผมก็ เพิ่งจะเข้ามานะครับ ตัว 4 ประตูกำลังจะเข้ามาอีกจากแสมขาวนะ อีกล็อตใหญ่ๆเลย ก็ ใครมาก่อนก็เลือกเลขไมล์น้อยก่อน เพราะว่าราคาเหมาทั้งล็อตเลย 379,000 บาทนะครับ ราคาเดียวกันทั้งล็อตเลย ใครสนใจรีบโทรหาเลยนะครับ 086 354 3692 นะครับผม 086 354 3692 กำลังจะเดินทางเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ น่าจะมีอีกหลายเป็นคันหลายสิบคันเลยนะครับผมราคา 379,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็โทรหาไซได้เลย 086 354 3692 นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ